ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเรานะคะก็จะพาทุกคนเนี่ยไปติดตามรับชมชีวิตประจำวันของเราใน1วันนะคะ ว่าทำอะไรบ้าง เดี๋ยวเราเนี่ยจะทำเป็นช่วงเย็นนะคะ ทุกคนดูพระอาทิตย์ตรึง แล้วก็คือว่าใช่ค่ะมันตอนเย็นมากแล้วนะคะ ซึ่งเราจะตัดภาพพาทุกคนไปที่สวนดอกไม้ของเรากันค่ะไป โอเคนะคะทุกคนวันนี้นะคะ ก็อันนี้นะคะก็เป็นต้นไม้ ซึ่งต้นไม้ทั้งหมดเฮียชิเมโอ ก็คือต้นไม้ทั้งหมดนะคะ เป็นต้นไม้ที่พ่อของเราซื้อมาทางนั้นเลย ซึ่งดูนี่ ตากล้องไม่ถ่ายถึงหน้ากูเลย สวยงามอลังการมากๆนะคะ โอเคนะคะทุกคนนี่เลย นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ ต้นไม้ของเรานะคะ มาตากล้องตามมา ซึ่งมันก็เป็นสวนเล็กๆของเราเองนะคะ ซึ่งปกติเนี่ยถ้าวันไหนฝนไม่ตกนะคะ เราก็จะไม่ ไม่รดน้ำนะคะ แต่ถ้าวันไหนฝนตกเนี่ยเราก็จะไม่รดแต่ถ้าวันไหนฝนไม่ตกเราก็จะรดทุกคนดูนี่ อันนี้เรียกว่าอะไรเอ่ยมันคือ ต้นใบอะไรก็ไม่รู้นะคะทุกคนใครรู้คอมเมนต์ด้วยนะ ก็คือว่า ต้นไม้ทั้งหมดต้นนี้เป็นต้นที่คุณยายของเรานะคะ ได้ปลูกเอาไว้ส่วนต้นนู้น
ไม่หูเลย
นะคะ เป็นต้นของคุณพ่อที่ซื้อมาโอเคแต่ก็ ทุกคนเราชอบมาเล่นแบบนี้มากๆเลยนะคะ นี่ดูดิ นี่นะคะทุกคนซึ่งมันเป็นอะไรอ่ะมันเป็นใบบัวบกรองน้ำทุกคนซึ่งมันดีมากๆเลยนะคะเราชอบมากโอเคนะคะทุกคนเดี๋ยวตัดภาพไปที่ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเนี่ยไปทำอะไร เดี๋ยวเราเนี่ยจะพาทุกคนนะ <laughs> เดี๋ยวเรานะคะจะพาทุกคนนะคะ ไป วิ่งออกกำลังกายกันนะคะขั้นตอนต่อไปไป ก็ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่นี่เลย เป็นโซนรองเท้าของเรานะคะ ที่เราจะเอาไปวิ่งออกกำลังกาย เดี๋ยวเราเอาคู่นี้กันแล้วกันนะ โอเคนะคะทุกคนซึ่งเราไม่รู้นะคะว่าชีวิตประจำวันของทุกคนเนี่ยทำอะไรกันบ้าง แต่ก็ชีวิตประจำวันของเรานะคะทำแบบนี้ เดี๋ยวตัดไปตอนที่ ออกไปหน้าบ้านเลยนะคะ ก็นะคะทุกคนก็คือว่าดู รองเท้าฉันก็ใหญ่เกินไป ซึ่งมันก็มีปัญหากับเรานะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ เราก็จะไปเดินเล่นกันดีกว่า ในระหว่างที่เดินเล่นไปนะคะ เราก็จะ เดี๋ยวให้ตากล้องตัดเป็นคลิปเร็วๆเลยก็แล้วกันตากล้องวิ่งวิ่ง วิ่งมาซุปเปอร์ไทด้า เดี๋ยวตัดภาพเข้าไปในบ้านกันเลยนะคะ ตัดยังเนี่ย นะคะทุกคน ซึ่ง จะหัวใจตายไว้เมื่อกี้จะหัวใจไว้ตายนะคะเมื่อกี้นี้ก็คือว่า จะไม่พูดอะไรมากนะคะ ไปหาน้ำกินก่อนดีกว่า ใครเอาน้ำฉันมาแช่ตู้เย็นเนี่ย ไปค่ะทุกคน ไปเอาน้ำกัน เหี่ยแล้วหนึ่ง ไปกันค่ะทุกคน ซึ่งกิจวัตรต่อไปของเรานะคะนั่นก็คือการ ที่เราจะ ไป ทำการบ้านนะคะเดี๋ยวตัดภาพไปที่ทำการบ้านของเราเลย โอเคนะคะทุกคนนี่ดูการบ้านของเรา ก็คือว่าเรานะคะจะต้องทำเป็นวิชาการงานนะคะ7ข้อ1หน้า แล้วก็เป็นอ่านสุขศึกษาของม.1 นะคะ ซึ่งยากมากเดี๋ยวตัดไปตอนจบกันเลยนะคะ
Toppen utav toppen. Toppen utav toppen.
ก็นะคะทุกคนก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิป แห่งการ ใช้ชีวิตประจำวันนะคะ ในตอนเย็นว่าทำอะไรบ้างนะคะ ก็เดี๋ยว ไว้ว่างๆนะคะ พรุ่งนี้ก็แล้วกันพรุ่งนี้นะคะ เราก็จะมาถ่ายกันนะคะว่า1วันของช่องไดนาม่ะ Official นะคะทำอะไรบ้างสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย